สาธุสาธุคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณงามความดีคุณศีลคุณธรรมพระยาอินทร์พระยาพรหมพระยายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าอารักษ์รักษาเจ้าวัดเจ้าวาเขตสถานที่นี้สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินพระยาอินทร์พระยาพรหมพระยายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เจ้าที่เจ้าทางเออเจ้าดินเจ้าดอนเจ้าตอนเจ้ายาแห่งนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอพรบุญบารมีขอให้ข้าพเจ้าและศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญสุขกายสบายใจให้มีโชคมีลาภให้มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบุญบารมีให้เป็นเศรษฐีใจบุญให้เป็นนายทุนใจดีขอให้โชคดีร่ำรวยทำมาค้าขายกิจการงานรุ่งเรืองขอให้บ่เจ็บบ่จนให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบุญบารมีให้เป็นเศรษฐีใจบุญให้เป็นนายทุนใจดีหมดหนี้หมดสินมีอยู่มีกินบ่อดบ่ยากบ่ยากบ่จนขอให้หายปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวเบาวงเบาหวานความดงความดันไขมันเส้นเลือดตีบหรือว่าประสบภัยอันใดก็ขอให้อย่าได้มีเด้อโดยบุญด้วยกุศลด้วยคุณงามความดีบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์จงบันดลบันดาลเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดดวงการค้าการขายการเงินการงานธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ข้าพเจ้าและศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญ